อ่านักเรียนมาดูในบทที่สามนะครับ ในบทที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่อง ปริซึมแล้วก็ทรงกระบอกนะครับ ในเรื่องปริซึมและทรงกระบอกเนี่ยก็จะหาในเรื่องของ พื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรนะพื้นที่ผิวของปริซึมปริมาตรของปริซึมพื้นที่ผิวของทรงกระบอกและปริมาตรของทรงกระบอก นะก่อนอื่นนักเรียนเราก็มาดูนิยามก่อน นะในหลักการนะครับ การหาพื้นที่ผิวนะในหลักการนะครับหรือนิยามนั่นเองนั่นแหละ การหาพื้นที่ผิวของรูปเลขาคณิตสามมิติใดๆก็คือการหาพื้นที่ ของพื้นที่ผิวทั้งหมด ของรูปเลขาคณิตนั้นพื้นที่ผิวทั้งหมดนั่นเองนะครับ นะเป็นพื้นที่ผิวของรูปเลขาคณิตสามมิตินะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะครับว่า มันเป็น ในเรื่องของปริซึมเนี่ย เอาหลักการง่ายๆเลยนักเรียนนะปริซึมเนี่ยเราจะ เรียกชนิดของปริซึมเนี่ยตามหน้าตัด นักเรียนสังเกตดูนะครับสีเหลืองเนี่ย หน้าตัดคำว่าหน้าตัดเนี่ยรูปร่างของปริซึมเป็นรูปอะไร นะมาเริ่มตั้งแต่สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมหน้าตัดของมันสองด้านเนี่ยมันจะเท่ากันเห็นไหมที่ครูใช้เมาส์ชี้เนี่ยสองด้านมันก็จะเท่ากันสีเหลืองเนี่ยไหมครับถ้าอย่างนี้เราจะเรียกว่า ปริซึมสามเหลี่ยม นะ ปริซึมสามเหลี่ยมหน้าตัดก็คือสองด้านเท่ากันนะครับ ส่วนด้านด้านข้างของมันเนี่ยมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมมันมีกี่ด้านก็นักเรียนก็ดูตาม รูปของปริซึม ถ้าปริซึมสามเหลี่ยมมันก็จะมี ด้านข้างเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม สามด้าน นะไม่ยากนะครับถ้าเราจะหาพื้นที่ผิวเนี่ยก็ต้องหาทั้งสามด้านแล้วมาบวกพื้นที่หน้าตัดสองด้านมันก็จะเป็นพื้นที่ผิวของ ปริซึมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะครับมารู้จักในเรื่องของ รูปร่างของปริซึมก่อน อ่ะดูต่อไปนักเรียน นะดูรูปที่สองนักเรียนไหมครับว่าลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมอะไรก็แล้วแต่นักเรียน หน้าตัดของมันเนี่ยจะเหมือนกันเห็นไหมครับสีสีฟ้าเนี่ย สอง สองด้านเนี่ยด้านหน้าและด้านหลังนี่จะเหมือนกัน นะอันนี้น่าจะเป็น ปริซึมของ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับคือสี่ด้านเท่ากัน นะทีนี้นักเรียนดูเนี่ยมันจะมีความสูงของปริซึมความสูงเนี่ยก็คือมันเป็นมิติที่สามนั่นเองว่า มันสูงหรือว่ามันยาวเท่าไหร่ นะ ทีนี้ถ้าเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมเนี่ย ด้านด้านข้างเนี่ยมันจะมีสี่ด้านด้วยกันมันจะเป็นสี่เหลี่ยม สี่สี่ด้านนะครับ นะอ่ะดูต่อไป อ่ะทีนี้มาดูแล้วครับ ถ้าอย่างนี้ เราเรียกว่าทรงกระบอกนะ ทรงกระบอกนะครับหน้าตัดของมันเห็นไหมครับทรงกระบอกเนี่ยหัวท้าย เท่ากันเป็นรูปทรงทรงกลมนะวงกลมนะครับ แต่นักเรียนจะเห็นเป็นรูปวงรีเนี่ยทรงกระบอก นะในชีวิตประจำวันนักเรียนก็เจอมากมายนะครับทรงกระบอก นะ อ่ะดูต่อไปนะครับเห็นไหมครับทรงกระบอกเนี่ย หัวท้ายเป็นวงกลมนะครับ ทีนี้ด้านข้างของมันเนี่ยถ้าตัดออกมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็น สี่เหลี่ยม นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมยาวไปเลย นะ อันนี้เดี๋ยวเราจะว่าว่ากันต่อไปให้รู้จัก เรียกให้ถูกก่อนอันไหนปริซึมอันไหนทรงกระบอก ส่วนอันนี้พีระมิดนะมันมันอยู่ในมสามนะครับเราจะยังไม่เรียนนะครับมสองพีระมิดนะครับพีระมิดยอดแหลมนั่นแหละเป็นพีระมิดอะไรสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะอันนี้เรียกว่าพีระมิดนะครับยอดมันจะแหลม อ่ะดูทีนี้นักเรียนดูมามา ดูรายละเอียด ถ้าอย่างนี้นักเรียนเห็นไหมครับว่า เป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะหน้าตัดของมันคือสีสีเหลือง นักเรียนหน้าตัดสองด้านเนี่ยมันจะเท่ากันถ้ามาดูรายละเอียดเห็นไหมครับว่า ถ้าเป็นปริซึม สามเหลี่ยมนักเรียนนะ อ่า มันจะมีด้านข้างเนี่ยด้านข้างก็จะมีเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย สามด้านนะครับ นะที่เป็นเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าตัดเห็นไหมครับมันจะมีสองด้านเท่ากัน หัวกับท้ายเห็นไหมนักเรียนหัวกับท้ายนะครับ ทีนี้ อีก สามด้านเนี่ยเขาเรียกว่าพื้นที่ผิวข้างด้านข้างเห็นไหมครับ พื้นที่ผิวด้านข้างเนี่ยมีสีฟ้าสีเขียวสีชมพู ปริซึมสามเหลี่ยมมันก็จะมี พื้นที่ด้านข้างของปริซึมเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยสามรูป เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะ แล้วก็จะมีหน้าตัดเท่ากันเนี่ย สองสอง สองรูปเขาเรียกว่ารูป หัวและก็รูปท้ายอันนี้จะมีขนาดเท่ากันนะครับ ถ้านักเรียนหา พื้นที่ผิวของปริซึมนะครับนักเรียนก็ต้องหารูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยมทั้งสามรูปเนี่ยแล้วบวกสามเหลี่ยมอีกสองรูปเขาเรียกว่าพื้นที่ผิวของปริซึม อาจจะใช้คำว่าพื้นที่ผิวทั้งหมดก็ได้ นะครับ อ่ะเห็นนะอันนี้เราเรียกแผ่นคลี่นะครับคลี่ออกมาในรูปของปริซึมสามเหลี่ยม อ่ะดูต่อไปนะครับ อ่ะทรงกระบอกเราจะดูจากอันนี้ครูให้ศึกษาสองอย่างเลย ทรงกระบอกปุ๊บเห็นไหมครับ หน้าตัดก็คือสีเหลืองเนี่ย นะเห็นไหมครับ มันจะมี ความสูงของ ทรงกระบอกนะ ความสูงเนี่ยเราให้เป็น อ่าภาษาอังกฤษ h นะครับ h อันนี้ก็จะเป็นความสูงของทรงกระบอก นะทีนี้นักเรียนทรงกระบอกเนี่ยมันจะมีรัศมีเห็นไหมครับ รัศมีก็คืออันทรงกระบอกนี่มันไม่ใช่เป็นวงรีนะนักเรียนนะมันเป็นวงกลมนะครับรัศมีของ เส้นผ่านศูนย์กลางของของวงกลมเนี่ยครึ่งหนึ่งก็คือรัศมี นะ อ่าทีนี้นักเรียนถ้า ถ้าเราตัด ทรงกระบอกนี้ออกมาเนี่ย นะมันจะได้ด้านข้างเนี้ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับส่วนหัวและท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าหน้าตัดของทรงกระบอกสีเหลืองเห็นไหมหน้าตัดนะครับ หน้าตัดเป็นรูป วงกลมสองด้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะหา พื้นที่ผิวของทรงกระบอกนักเรียนมาดู มันก็หาตัวนี้คือความสูงเห็นไหมครับความสูง h นะส่วนความยาวเมื่อตัดออกมาแล้วเนี่ยความยาวอันนี้ก็เหมือนกับความยาวของเส้นรอบวงนั่นแหละมันได้จากอะไรครับเราเคยเรียนมาแล้วเนี่ยตั้งแต่ประถมแล้ว ก็คืออะไรสองพาย r เห็นไหมครับ สองคูณพายคูณ r นะพายก็ สามจุดหนึ่งสี่ หนึ่งหก หรือ สามจุดหนึ่งสี่ หรือใช้ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r ตัวนี้ก็คือรัศมีของปริซึม นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะหาพื้นที่ผิวเนี่ยเรียนก็ เอากว้างคูณยาวมันเป็นสี่เหลี่ยมไหมครับกว้างคูณยาวก็คือสองพาย r คูณ h นะครับ h นะทีนี้ก็เป็น หาพื้นที่ของ หน้าตัดเป็นรูปวงกลมใช่ไหมครับหาพื้นที่ของวงกลมก็คือพาย r กำลังสองสองด้านก็คือสองพาย r กำลังสองอะไรประมาณนี้ นะอันนี้เห็นไหมครับอันนี้เดี๋ยวนักเรียนจะมาเจอสูตรอีกที อันนี้ ลักษณะ ตัดแล้วก็คลี่รูปทรงกระบอกให้นักเรียนรู้จัก นะครับ นักเรียนต้องศึกษาคลิปให้เข้าใจนะ ไม่เช่นนั้นแล้วนักเรียนจะงงมากเลยนะครับดูรูปไม่ออก นะทรงกระบอกเป็นอย่างไรปริซึมเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะดูต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ ที่อยู่ในพื้นที่สีเขียวเนี่ย มันคือสูตรการหา พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราทราบแล้วว่าคือกว้างคูณยาว ถ้าเราจะมองจากในรูปเนี่ยความกว้างคือความสูง นะเป็นความสูงของทรงกระบอก h นะครับ s นะครับความสูงของทรงกระบอกทรงกระบอกนะครับส่วนความยาวของทรงกระบอกเนี่ยเมื่อเราตัดออกมาแล้วเนี่ยมันก็คือสอง พาย r มันก็คือเส้นรอบวงของ พื้นที่หน้าตัดนั่นเองนะครับเส้นรอบวงก็คือสอง พาย r จับคูณกันเข้าไปสอง พาย r คูณ h นะก็เป็นพื้นที่ของสีเขียวตรงนี้ นะครับ อ่านักเรียนดูให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะหาเป็นสูตรมานักเรียนก็ต้องจำให้ได้ อ่ะดู ทีนี้เริ่มดู พื้นที่ของปริซึมอ่าพื้นที่ผิวของปริซึมนะครับ ก็เขาบอกว่าพื้นที่ฐานทั้งสองข้าง นะครับเราจะหาพื้นที่ผิวของปริซึมเนี่ยพื้นที่ฐานของสองข้างเห็นไหมครับในนี้เราเราดูรูปแล้วนะครับพื้นที่ฐานทั้งสองข้าง บวกด้วยพื้นที่ผิวข้างทั้งหมด อ่าเห็นไหมครับแต่ย้อนดูอีกนิดนึงนะอ่าเดี๋ยวดูดูรูปตรงนี้นะครับ พื้นที่อ่าตรงนี้นะครับเห็นไหม พื้นที่หน้าตัดทั้งสองข้าง เห็นไหมครับบวกด้วยพื้นที่ ผิวข้างทั้งหมดกันหนึ่งสองสามอะไรบวกเข้าไปถ้ามันเป็นรูป สามเหลี่ยมนะนักเรียนก็ต้องใช้สูตรการหารูปสามเหลี่ยมออกมาเศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงนะพื้นที่หน้าตัดนะครับเป็นรูปอะไรเราต้องใช้สูตรนั้นมาหานะนักเรียนอย่าลืมนะครับ นะเราต้องใช้สูตรของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรนั่นเองนะครับ อ่ามาดูต่อนี้แล้วก็กูไปตรงนี้เร็วนะฟึบ มาดูนะพื้นที่ฐานทั้งสองข้างบวกด้วยพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดอันนี้เป็นพื้นที่ผิวของปริซึมสูตรตรงนี้ต้องจำเลยนะครับอ่าดูต่อไป พื้นที่ฐานทั้งสองข้าง บวก พื้นที่ผิวข้างทั้งหมด คำว่าพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดนักเรียนจะเอาความยาวรอบรูปฐานก็ได้แล้วก็คูณสูงสูงในที่นี้ก็จะเป็นสูงของปริซึมนะครับ ปริซึมมันสูงเท่าไหร่ ใช้ได้สองสูตรนะครับ พื้นที่พื้นที่ผิวข้างทั้งหมดนักเรียนอาจจะเพื่อหาพื้นที่ผิวข้างแต่ละ แต่ละพื้นที่เอามาบวกกันมันมีเท่าไหร่ถ้าเป็นเป็นปริซึมสามเหลี่ยมมันก็จะมีพื้นที่ผิวข้างเนี้ยสามรูป นะครับถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมก็จะมีสี่รูป นะครับเอามาบวกกันทั้งหมดแล้วก็บวกด้วย พื้นที่ฐานสองข้างหรือสองพื้นที่ฐานนั่นเอง นะหรือเราจะใช้ความยาวรอบรูปฐานคูณสูง นะ อันนี้มีแค่นี้เองสูตรพื้นที่ผิวของปริซึมง่ายๆนะครับแต่นักเรียนต้องดูรูปให้เป็นดูรูปให้ออก นะเอาต่อไปมาดูพื้นที่ผิวของทรงกระบอก นะครับพื้นที่ผิวของกระบอกง่ายๆเลยนักเรียนนะ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกก็คือสองพื้นที่ฐาน บวก พื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิว ของทรงกระบอกนะครับพื้นที่ผิวของทรงกระบอก นะสองพื้นที่ฐาน บวกพื้นที่ผิวข้าง สองพื้นที่ฐานนั่นเองก็คือมันหัวท้ายนั่นเองนะสองพื้นที่ฐาน บวกก็พื้นที่ฐานทั้งสองข้างก็คือสองพื้นที่ฐานนั่นแหละเหมือนกันนะครับบวกด้วยพื้นที่ผิวข้าง เห็นนะแต่พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกเนี่ยมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนักเรียนนะอ่ะ สองพื้นที่ฐานบวกด้วย ความยาวรอบรูปฐานคูณสูงเหมือนกันความยาวรอบรูปฐานคูณสูงก็จะลักษณะคล้ายกันเห็นไหมครับเนี่ย มันเหมือนกันแต่ ทรงกระบอกกับ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกทรงกระบอกกับปริซึมเนี่ยมันจะต่างกันที่ว่าทรงกระบอกมันเป็นวงกลมนะนักเรียนแต่พื้น ปริซึมเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมก็ขึ้นอยู่กับรูปร่างของปริซึมนั่นเอง นะครับ นะทีนี้เห็นไหมครับว่า ทำไมมันมีนี่ออกมาแล้วว่า พื้นสองพื้นที่ฐาน เห็นไหมสองพื้นที่ฐานเนี่ย มันก็คือสองพาย อาร์ กำลังสอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ผิวของทรงกระบอกก็คือสองพาย อาร์ กำลังสอง บวกด้วย นะนักเรียนเห็นไหมครับสองพาย อาร์ สองพาย อาร์ คูณด้วย h เห็นไหมครับสองพาย อาร์ ก็คือความยาวรอบฐานนั่นเองก็คือเส้นรอบวงคูณด้วยความสูง นะสองพาย อาร์ กำลังสองบวกสอง บวกด้วยสองพาย อาร์ คูณ h ก็คือสองพาย อาร์ h นะครับ นะนี่คือสูตรได้นักเรียนนะเราต้องใช้ในการหา พื้นที่ผิวของปริซึมและก็ทรงกระบอก นะครับแต่ในหนังสือเนี่ยมันจะมาที่ ปริซึมก่อนแต่นี่คุณรวมกันเลย นะจำสูตรตัวนี้ให้ดีนะครับอ่ะทีนี้เราจะเริ่มดูตัวอย่างแหละ อ่าตัวอย่างง่ายๆเห็นไหมครับเนี่ยเฟิบ อันนี้เป็นอะไรลูก อ่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะครับปริซึมสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ นะปริซึมสามเหลี่ยม เขาจงหา อะไรนักเรียนดูนะหนึ่งเขาให้หาพื้นที่ฐานสองให้หาพื้นที่ผิวข้างสามให้หาพื้นที่ผิวของปริซึม นะครับพื้นที่ฐานนักเรียน พื้นที่ฐานเนี่ย ฐานเป็นรูปอะไรครับ สามเหลี่ยมนี่คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะตรงนี้เห็นไหมเห็นมุมฉากนะ สามเหลี่ยมมุมฉากก็ เศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูง พื้นที่ผิวข้างเนี่ยด้านข้างนักเรียนต้องดูนะ ด้านข้างพื้นที่ผิวด้านข้าง ด้านข้างก็คือมันจะมีด้านข้างเนี่ย สามด้านด้วยกันนะเดี๋ยวด้านล่างด้านที่เอียงแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ นะครับมันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด ก็เอากว้างคูณยาวกว้างคูณยาวอ่ะดูขั้นตอนการทำอันที่หนึ่งเลยนะเรียน พื้นที่ฐานนะพื้นที่ฐานก็เท่ากับเศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงเห็นไหมครับ ฐานกับสูงในสามเหลี่ยมตรงนี้เห็นไหมครับมันตั้งฉากอันเนี้ยฐานเท่าไหร่นักเรียนฐานคือ ฐานสิบเศษหนึ่งสองนะครับฐานคือสิบสองใช่ไหมลูกนะสิบสองนะฐานสิบสองสูงเท่าไหร่ สูงห้าอ่าสูงห้าเพิ่ม ตัดทองสามสองตัดสิบสองได้หก นะห้าหกก็ได้แล้วนักเรียน พื้นที่ฐานก็ได้เท่ากับ สามสิบนะสามสิบแต่นี่หน่วยมันเป็นเซนนะครับสามสิบพื้นที่นักเรียนจำไว้เลยว่ามันต้องตารางหน่วยหน่วยเป็นเซนก็ตารางเซนติเมตร ตารางเซนเนี่ยถ้าเราใช้ตัวย่อก็ใช้เซนติเมตรยกกำลังสองก็ได้ หรือตารางเซนติเมตรหรือ ซี เอ็ม ยกกำลังสอง ไหมครับ อันนี้แค่ด้านเดียวนะนักเรียนดูนะด้านเดียวนะครับ ด้านเดียวนะครับ ห้า คูณสิบสองถึงหนึ่งสองคูณฐานคูณสูง นะครับอันนี้นะพื้นที่ฐานถ้า สองพื้นที่ฐานนักเรียนก็สองคูณเข้าไปแค่นี้เอง จากสามสิบก็จะเป็นหกสิบนะครับ ฮะสองพื้นที่ฐานมาแล้วมาแล้วนะครับ ก็คูณเข้าไปเลยก็เอาสองคูณ เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะได้เท่ากับหกสิบมีหน่วยเป็นอะไรครับ ก็ต้องเป็นตารางเซนติเมตรนะ นะนี่ข้อหนึ่งเราได้แล้วนะครับ ได้ข้อหนึ่งพื้นที่ฐานสองพื้นที่ฐานนะครับพื้นที่ฐานได้เท่านี้ถ้าสองพื้นที่ฐานก็คูณสองเข้าไป อ่าข้อที่หนึ่งผ่านแล้วนะครับหาพื้นที่ฐานแล้วก็สองพื้นที่ฐานอ้าวมาดูข้อสองนักเรียน พื้นที่ผิวข้างนักเรียนผิวข้างเห็นไหมผิวข้างนี้คือความยาวรอบรูปฐานนักเรียนจะหาแบบนี้เลยทีเดียวก็ได้ความยาวรอบรูปฐานปึ๊บ ฐานเนี่ย นะนักเรียนนะ ฐานความยาวรอบรูปฐาน ฐานเนี่ยมันนักเรียนมันเป็นรูปสามเหลี่ยม นะหน้าตัดนี่ก็คือฐานนั่นแหละนักเรียนนะ เขาเอามันมาบวกกันทั้งหมดแล้วก็คูณด้วยความสูง นะความยาวรอบรูปฐานคูณสูงอันนี้จะเป็นพื้นที่ผิวข้าง นะครับพื้นที่ผิวข้าง อ่ะดูความยาวรอบรูปฐานนั่นเห็นไหมครับ ห้า สิบสองแต่ถ้าเกิดเขาไม่ให้ด้านนี้มานะไม่ให้ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยนักเรียนก็ต้องใช้ ทฤษฎีบทพีทาโกรัส หาด้านตรงข้ามมุมฉากออกมานะครับอย่าลืมนะนักเรียนเรียนไปแล้วใน บทบทที่หนึ่งเลยบทแรกเลยนะครับทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะ สูงในที่นี้นั่นเลยก็คือความสูงของปริซึม ปริซึมนี้จะมีความสูงเท่ากันหมด นะครับมีความสูงเนี่ยนักเรียนสังเกตดูว่า หน้าตัดก็คือฐานของมันเนี่ยมันจะเหมือนกันสองสองข้างเห็นไหมครับ นะอันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมนะ อ่ะคูณด้วยความสูงเนี่ยแน่นอนเนี่ยก็คือสิบห้านักเรียนจะใช้ห้านะครับผิดเลยนะห้านี้เป็นความสูงของหน้าตัดนะเป็นเป็นเป็นความสูงของ หน้าตัดของสามเหลี่ยมนะครับต้องคูณด้วยสิบห้า นะบวกกันเข้าไปเลยปึ๊บ ห้าบวกสิบสองได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสิบสามเท่าไหร่ครับ สามสิบ สามสิบคูณด้วยสิบห้าเป็นเท่าไหร่ล่ะ นั่นคือพื้นที่ผิวข้างทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตรนะครับหรือ ซี เอ็ม ยกกำลังสามนะ นี่ข้อที่ อ่านักเรียนมาดูข้อสามนะครับข้อสามเนี่ยหาพื้นที่ผิวของปริซึม นะอันนี้พื้นที่ผิวของปริซึมเนี่ยนักเรียนนะมันเป็นหาพื้นที่ผิวทั้งหมดเลยนะครับ คำว่าทั้งหมดเนี่ยก็ต้องรวมสองพื้นที่ฐานด้วย นะของพื้นที่ฐานนักเรียนเมื่อกี้เมื่อกี้รวมไปแล้วนะสองพื้นที่ฐานเนี่ย อ่าอันนี้ฐานเนี่ยมันเป็น รูปสามเหลี่ยมนะครับสองพื้นที่ฐานนักเรียนหาพื้นที่ฐานอันแรกมาแล้วก็คูณสอง นะหรือถ้าเรียนดูเนี่ยมันมันมัน จากสามเหลี่ยมเศษหนึ่งสองคูณฐานคูณสูงก็เอาฐานคูณสูงได้เลยก็เป็นสองพื้นที่ฐาน ไม่ต้องเศษหนึ่งคูณสองมันก็จะตัดกันพอดี นะ ก็เป็นห้าคูณสิบสองเป็นหกสิบอะไรประมาณนี้แต่ก็ทำตามหลักการไปก่อนนะครับ อ่ะมาดูนะครับหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะครับก็คือสองพื้นที่ฐานนะสองพื้นที่ฐานที่เราได้มาแล้วนะครับ บวกด้วยอะไรครับบวกด้วย พื้นที่ผิวข้างนะพื้นที่ผิวข้างเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นรูปสามเหลี่ยม เอ่อโทษทีมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเนี่ย สามรูป นะเราจะหาวิธีเอาพื้นที่สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมสามรูปนี้มาบวกกันก็ได้นะหาทีละรูปทีละรูปทีละรูปแล้วมาบวกกันหรือนักเรียนจะหาเส้นรูป เส้นรอบรูปฐานเนี่ยฐานมันมีกี่ มันมีสามเหลี่ยมก็เอาเส้นรอบรูปของมันเนี่ยมาบวกกันทั้งหมดแล้วคูณด้วยความสูงของปริซึมก็ได้ นะหาได้สองวิธีนะครับ อ่ะมาดูตรงนี้ ก็จะได้จาก สองพื้นที่ฐานเราหามาแล้วนะครับคือหกสิบ บวกด้วยพื้นที่ผิวข้างนะสี่ร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นเนี่ย บวกกันไปเลยนี่ก็จะเป็นพื้นที่ผิวของปริซึมนะครับห้าร้อยสิบ ตารางเซนติเมตร นะพื้นที่อย่าลืมนะครับพื้นที่ของ ปริซึมก็ต้องเป็น ตารางตารางหรือยกกำลังสองนะครับ ซี เอ็ม กำลังสอง ซี เอ็ม กำลังสองหรืออาจจะเรียกว่า ซี เอ็ม square ก็ได้นะครับ square ตัวนี้ นะเป็นรูป สามเหลี่ยมปริซึมสามเหลี่ยมนะครับไม่ยากนะครับ อ่ะดูต่อไปลูก อ่ะหยุดนิดนึง อย่าลืมนะครับนักเรียนต้องย้อนดูนะครับว่าปัญหาอย่างไรจะไม่ยากนะครับไม่ยากนะ อ่ะดูตัวอย่างต่อไป อ่าทรงกระบอกเลยนะครับมาที่ทรงกระบอกเลยนักเรียนนะครับ ทรงกระบอกเนี่ย เห็นไหมความสูงของทรงกระบอกห้าเซนติเมตรนะก็คือความสูง h นะครับ h ห้าเซนติเมตร ทีนี้นักเรียนมาดูว่าเขาบอกรัศมีมาห้าเซนติเมตรนะครับ ไม่ยากเลยตัวนี้นะครับหนึ่งพื้นที่ฐานนะสองพื้นที่ผิวข้างสามพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเหมือนกันนะครับสองพื้นที่ฐานเนี่ย นักเรียนพื้นที่ฐานกับพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ฐานนักเรียนก็คือหาพื้นที่หน้าตัดของทรงกระบอกหนึ่งรูปคูณสองก็จะเป็นสองพื้นที่ฐาน พื้นที่ผิวข้างแน่นอนพื้นที่ผิวข้างเนี่ย ถ้าทรงกระบอกนะครับตัดออกมาเนี่ยนักเรียนมันก็จะกลายเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็เอาจาก พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวแต่ในที่นี้ ความยาวของ เมื่อตัดมาแล้วเนี่ยก็คือสอง พาย อาร์ ก็คือเส้นรอบวง คูณด้วยความสูงก็คือความ ความความกว้างทีนี้ก็คือความสูงนั่นเองนะครับความสูงของทรงกระบอก อ่ะเริ่มดูวิธีแรกเลยนะครับ พื้นที่ฐานหาพื้นที่ฐานก่อนนักเรียน พาย อาร์ กำลังสอง ก็คือหา พื้นที่ของวงกลมของทรงกระบอกนั่นเองนะครับพายก็จะใช้ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ คูณด้วย r r นี่คือรัศมีของทรงกระบอกนะครับยกกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสองก็ห้าคูณกันห้า คูณกับห้านะครับ ไม่ใช่ห้ามาบวกห้านะครับห้าคูณห้า ห้ากำลังสอง ก็คือยี่สิบห้านั่นแหละนะครับแล้วมาคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่ ได้ เจ็ดสิบแปดจุดห้า อ่าอันนี้ก็ต้องเป็นตารางเซนติเมตรหรือเซนติเมตรยกกำลังสองนะครับ ทำนองเดียวกันสองพื้นที่ฐานนั่นเองครับ แน่นอนเธอก็เอาสองมาคูณเข้าไปกับ เจ็ดสิบแปดจุดห้า นะคูณสองเห็นไหมครับ ก็จะได้ออกมาแล้วเฟิร์บเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซี เอ็ม กำลังสองหรือตารางเซนติเมตรหรือ ซี เอ็ม square นะ อ่าข้อที่หนึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับต่อไปมาดูข้อที่สองอ่ะย้อน ก่อนที่จะย้อนให้นักเรียนดูอีกนิดนึงจะได้เพิ่มความเข้าใจ อ่าต่อไปดูข้อที่สอง นะครับข้อที่สองเป็นไงครับ พื้นที่ผิวข้างโอ้ยง่ายเลยนักเรียนพื้นที่ผิวข้างเนี่ยมันก็ตัดออกมาเฟิบความยาวรอบรูปฐาน คูณสูง ความยาวรอบรูปฐานในที่นี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ เส้นรอบวงนั่นเองนะครับสอง พาย r คูณกับความสูงเนี่ย h นะครับ s h นะครับ ก็คือห้านั่นเองเอาใส่ใส่ไปก่อนแทนค่าไปนะครับสองคูณพายพายก็ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r รัศมีเนี่ยห้าเซนใส่เฉพาะตัวเลขไปอย่างเดียวก่อน นะครับคูณด้วยความสูงอันนี้ก็ห้านักเรียนต้องดูนะไม่ใช่ว่าครู ทำให้ดูเนี่ยใส่ห้าใส่อะไรนั่นเองก็ห้าด้วยต้องดูตามตามโจทย์นะครับเขาบอกว่า มันเป็นอะไรก็ทำตามนั้นนะครับมันไม่ยากไม่ยากนะครับ อ่ะคูณกันไปปุ๊บนะได้ออกมา อ่า สองพาย r r ก็คือรัศมีห้าความสูง h ก็คือห้านะครับก็จับคูณเข้ามาได้แล้วนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเซนติเมตรหรือ ซี เอ็ม กำลังสองนะครับ ตารางเซนติเมตรนะครับหรือ ซี เอ็ม square นะอันนี้พื้นที่ผิวข้างนะครับเราได้มาสองอย่างแล้ว ต่อไปมาดูจะหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก นะครับมันก็คือ พื้นที่ฐานทั้งสองข้างก็คือสองพื้นที่ฐานนั่นแหละบวกด้วยพื้นที่ผิวข้างอ่าสองพื้นที่ฐานเราได้มาแล้วนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบวกด้วยพื้นที่ผิวข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะสุดท้ายก็ออกมาเท่ากับสามร้อย สามสิบสอง ตารางเซนติเมตรหรือ ซี เอ็ม กำลังสองหรืออ่านว่า ซี เอ็ม square นะครับ อันนี้ทรงกระบอกนะเป็นไงครับไม่ยากเลย นะอ่าจบตรงนี้ก่อน นะครับในเรื่องของ